สูตรสามเราก็จะใช้มะขามป้อมฮะจำนวน แล้วแต่เรานะเราจะได้ได้เท่าไหร่ก็จัดเอาไปแต่นี้สูตรสามจะพิเศษหน่อยคือ แอดวิจะใช้อ่าสูตรสามนี่เป็นนี่เป็น เป็นผงสำหรับดองผลไม้นะฮะในรูปจะเป็นมะม่วงเนาะแต่ดองได้หลายๆอย่างผลไม้หลายๆอย่างหนึ่งถุงก็ ประกอบด้วยผงนี้ห้าร้อยกรัมนะฮะห้าร้อยกรัมจะใช้น้ำอยู่สิบลิตรนะฮะ นี้เราก็มาทอนอัตราส่วนเอาเราจะใช้น้ำเท่าไหร่ฮะสอง สองลิตรต่อน้ำหนึ่ง สองลิตรต่อผงหนึ่งร้อยกรัมเนาะนะฮะถ้าทอนมา ถ้ากับว่าน้ำหนึ่งลิตรก็จะใช้ผงประมาณห้าสิบกรัมนะ อันนี้แอดวีปเนี่ยจะใช้โหลเล็กๆฮะ ใช้โหลประมาณนี้เองนะฮะใช้โหลประมาณนี้เราก็จะ ใส่ผงเข้าไปสองช้อนครึ่งฮะ เนื่องจากไม่มีเครื่อง เครื่องชั่งนะ หนึ่งช้อนโต๊ะฮะปาด ช้อนนี่ก็จะได้ผงยี่สิบกรัมนะฮะเราก็จะเติมเข้าไป สองช้อน ครึ่งนะฮะ ต่อน้ำหนึ่งลิตรนะฮะ สองช้อนครึ่งก็เทียบเท่ากับห้าสิบกรัมนะครับ ห้าสิบกรัม ครับตอนนี้ก็ได้น้ำหนึ่งลิตรนะฮะน้ำหนึ่งลิตรแอดมินก็ใส่ผงเข้าไปสอง สองช้อนแล้วก็เทียบเท่ากับสี่สิบกรัมนะ ก็จะใส่ผงเข้าไปอีกครึ่งช้อนครับเป็นห้าสิบกรัมครับ แล้วก็คนให้ ละลายนะฮะ ก็ดูจนผงละลายเข้ากับน้ำดีแล้วเราก็จะใส่มะขามป้อมเข้าไปในโหลเลยครับ มะขามป้อมก็ล้างน้ำผึ่งลมให้แห้งนะครับ เอาโหลมาทำความสะอาดแล้วก็เช็ดโหลให้แห้งครับ สูตรนี้ก็จะเหมือนจะเสมือนการดองน้ำเกลือนะฮะสมัยโบราณก็ใช้การดอง น้ำเกลือแทน แต่นี้เพื่อความไวเพื่อความง่ายเพราะว่า อย่างดองน้ำเกลือก็ต้องไปแช่ มะขามป้อมไว้ถึงสองชั่วโมงนะฮะหรือไม่ก็สักสองวันนะประมาณนี้ฮะ แต่สูตรนี้ง่ายๆฮะเราซื้อผงสำเร็จมานะฮะผงดอง ผงสำหรับดองผลไม้ แอดมินก็เสียเวลาไปหาซื้อตาม ร้านบางกะปิบ้างตลาดบางกะปินะฮะตลาดมีนบุรีบ้างเนื่องจากเราไม่รู้แหล่ง ก็งมหาอยู่สองวันยังไม่ได้เจอเลยฮะสุดท้ายเปิดเข้าไปใน Lazada ฮะ เจอฮะสั่ง Lazada ง่ายดีฮะ ตกประมาณ ห่อละห้าสิบบาท แอดมินสั่งมาสองห่อบวกค่าขนส่งอีกห้าสิบบาทก็เป็นร้อยห้าสิบบาทนะ ก็สั่งมาเผื่อว่าจะดองอย่างอื่นแทนเนาะนะฮะ ก็มาเริ่มการดองสูตรที่สามครับ หลังจากเตรียมมะขามป้อมใส่โหลเรียบร้อย ผงก็ละลายน้ำเรียบร้อยแล้วฮะห้าสิบกรัมต่อน้ำหนึ่งลิตรนะครับ ก็เทส่วนผสมลงไปครับ ก็ให้ท่วมเลยครับนะฮะก็เหลือปริมาณปริมาตรให้ห่างจาก ตัวปิดนิดนึงฮะ แล้วก็ปิดฝา สูตรนี้ก็จะใช้เวลาดองอยู่ ประมาณหนึ่งเดือนฮะถึงจะทานได้ละนะฮะ เสร็จแล้วครับสามสูตร สามสูตรสำหรับการดอง ผลไม้มะขามป้อมนะครับนะฮะ สูตรที่หนึ่งยังเป็นการดองน้ำผึ้งครับโหลนี้ฮะดองน้ำผึ้งเนาะครับ โหลสองก็ดองด้วยน้ำตาลทรายแดงนะฮะ ส่วนโหลสามก็ดองด้วยผงสำหรับดองผลไม้ฮะหรือไม่ก็จะเป็น เหมือนกันกับดองน้ำเกลือเราเนี่ยนะฮะสมัยโบราณนะ ก็เป็นอันจบสำหรับคลิปนี้ครับนะฮะลองไปทำ ทานกันครับดองมะขามป้อมไว้ทาน เราเป็นหวัดก็ใช้ในเรื่องของการขับเสลดเนาะนะฮะ ดองเปรี้ยวนี่จะ ทานแล้วก็ขับเสลดดี พวกนี้ก็เป็นหลังจากที่ได้อายุประมาณสักเดือนถึงสองเดือนนะฮะเราก็นำน้ำมา จิบก่อนอาหารเนาะสักหนึ่งช้อนโต๊ะก็ได้นะครับ ก่อนอาหารนะเป็นการเสริมสร้างภูมิให้แก่ร่างกายนะฮะ ก็ กลับลาครับนะฮะ ก็ขอลาทุกท่านไว้แค่นี้ก่อนนะครับชอบกดไลค์ใช่กดแชร์ครับเป็นกำลังใจให้ช่อง นิดวี แฟมิลี่ ได้ทำคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณนะครับ บ๊ายบายครับ